สวัสดีค่ะเด็กๆ วันนี้คุณครูมุกมีเกร็ดความรู้ดีๆมาฝากเด็กๆนะคะ วันนี้คุณครูมุกมีวิธีการทำความสะอาดผักมาบอกเด็กๆด้วยนะ คุณครูมุกมี 5 วิธีมาแนะนำให้เด็กๆฟังค่ะ และมี 1 วิธีที่คุณครูมุกจะสาธิตให้เด็กๆดูนะคะ วิธีที่ 1 ที่คุณครูมุกจะมาแนะนำเด็กๆคือ 1. ทำความสะอาดจากเบกกิ้งโซดาค่ะ วิธีที่ 2 ทำความสะอาดจาก การเปิดน้ำก๊อกให้น้ำไหลผ่านทำความสะอาดผักค่ะ วิธีที่ 3 ทำความสะอาดด้วยด่างทับทิมค่ะ วิธีที่ 4 ทำความสะอาดด้วยน้ำส้มสายชู และวิธีที่ 5 ที่คุณครูมุกจะมาสาธิตให้เด็กๆดูนะคะ คือทำความสะอาดด้วยน้ำเกลือค่ะ ถ้าพร้อมกันแล้วเราไปเริ่มกันเลยค่ะ ค่ะ เรามาเริ่มกันเลยนะคะเด็กๆ โดยที่คุณครูเนี่ยมี 2 กะละมังนะคะ กะละมังที่ 1 คุณครูใส่น้ำเกลือลงไป 1 ช้อนโต๊ะค่ะ กะละมังที่ 2 เป็นน้ำสะอาดธรรมดานะคะ ค่ะ ขั้นตอนแรกนะคะ เด็กๆเห็นไหมเอ่ย คุณครูมีแตงกวา คุณครูจะใส่แตงกวาลงไปในกะละมังที่เป็นน้ำเกลือนะคะ แล้วแช่ไว้ 10 นาที เราก็รอแป๊บนึงนะคะ พอครบ 10 นาทีแล้ว เราใช้มือลูบๆเขา แบบนี้ค่ะ และนำมาล้างด้วยน้ำสะอาดนะคะ พอล้างเสร็จแล้วนำใส่จานที่เราเตรียมไว้เลยค่ะ ค่ะ เด็กๆเห็นไหมเอ่ย ผักของเราสะอาดมากขึ้นแล้วนะคะ แล้วเรายังช่วยลดสารตกค้างในผักถึง 27-38% ด้วยค่ะ ค่ะ เสร็จแล้วนะคะ ผักของเราก็จะสะอาดและพร้อมที่จะนำไปประกอบอาหารแล้วนะคะ เด็กๆก็สามารถช่วยคุณพ่อคุณแม่ทำความสะอาดผักได้นะคะ ค่ะสำหรับวันนี้พอแค่นี้ก่อนนะคะ สวัสดีค่ะ